จมูกเป็นอะไร สันแดงๆ เออผมเป็นเหมือนแบบเป็นแพ้อะแพ้แพ้ แล้วคราวนี้ไปใส่แว่นยิ่งใส่แว่นอีกเหมือนมันแบบ เหมือนมันปูดเข้าไปเรื่อยๆใช่ ก็เลยน่าจะปูดมันเลยเป็นแดง สีแดง ผ่านแน่นอนครับผมผ่านอยู่แล้วครับตั้งใจมาให้ผ่าน ถ้าไม่ให้ผ่านนี่ผมก็มาสอบใหม่ ก็มาสอบใหม่ให้มันผ่านเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากเลย เออโอ้ยอันนี้พิงพิงสบายกว่า เธออยู่ตรงนั้น ไม่ลืมหัวใจ ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่า ทำได้เท่าฉันไป ส่วนคนอย่างฉันก็ เหงามันเหนื่อยไป ยังใช้เวลาเยียวยาก็ขอบคุณครับสำหรับของขวัญครับ ขอบคุณนะครับสงสัยร้องเพลงเพราะใช่ไหมล่ะพี่อ้าว มันยากจริงๆอยากลืมใจฉันมันก็จำ ขอให้ผ่านนะครับขอบคุณครับผมก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้น อาจจะเอาเป็นว่าแบบเอออาจจะความตั้งใจน้อยไปอาจจะแบบการ บุ๊บบับบุ๊บบับ ด้วยความแบบ เราต้องโทษสิ่งแวดล้อมก่อนเราอย่าโทษศักยภาพเราเราต้องโทษแบบว่าเออคือผมเอ้ย ขอบคุณครับอุ้ยเดินรถไฟ ชิคชักชิคชักปุ๊บปุ๊บขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่พี่ พี่พี พี่พีวายพี เอาวันนี้ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้แบบ ดูเด็กๆเหรอ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอให้ถูกหวยด้วยนะถ้าซื้อนะถ้าไม่ซื้อก็ขอให้ได้โชคใหญ่ กิ๊กเกิ๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้ขอให้ ลูกนอน โอเคขอให้มีความสุขมากนะครับพี่ขอให้กลับไปร้อยล้านพันเท่าเลยครับ จริงๆอะมาพูดถึงเรื่องอะพูดถึงไหนแล้ววะ <coughs> อ่าเออใช่เราจะบอกว่าเราไม่โทษศักยภาพเรานะครับเพราะแบบว่าเราจะโทษสิ่งแวดล้อมก่อนแบบว่าเออมันเช้าแล้วแบบเราอาจจะไม่ชินใช่เพราะเราเป็นคนติดนอนดึกนะแล้วแบบมันตื่นเช้ามันก็จะเบอร์เบอร์ อะไรเข้ามามันก็ออกหูขวาอะไรประมาณนี้ครับ โทษสิ่งแวดล้อมไปก่อน ขอให้สอบผ่านนะครับครับผม จริงๆอีกนิดเดียวเองเนาะอีก ก็ไม่นิดนะนิดปะวะ ก็นิดเดียวอ่ะ นิดปะสำหรับคนอื่นถือว่านิดปะ ไม่นิดนะปกติเขาสอบผ่านนะผมว่า เอาสวัสดีพี่เนตรด้วยนะครับผม ก่อนหน้าจะผ่านสอน สอง สาม ใช่ใช่45ครับ45 45ที่ผ่าน ผมได้39ก็เลย6คะแนนอ๋อ ไม่ครับ ได้39ครับ ใช่ เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาบอกรออาจารย์ครับ รออาจารย์เลยไม่รู้
เรารอบแรกจบ รอรอบสองใช่ไหม
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่ง
ครับ ครับผมขอบคุณครับ ใช่ตอนนี้ก็ รออาจารย์อยู่นะครับ มีงานราคา อ๋อสวัสดีครับ เต้น ที่ไหนครับผมที่ไหนครับสนหมดแล้วครับตอนนี้ แต่ติดต่อทางค่ายได้ไหมพี่ผม เอ้ยผมมีพี่นะเนี่ย ถ้าติดต่อส่วนตัวผมก็ต้องขอค่ายวันที่เท่าไหร่ครับที่เท่าไหร่ครับวันก่อนได้ไหมเผื่อตารางมันได้กัน เผื่อตารางมันโบ๊ะบะซะโบ๊ะ มูนี้มันเท่นะจริง มันเท่ว่ะ แต่สำหรับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองนะครับผมก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ ทำงานอย่างมีความสุข ผมเชื่อว่าเวลานี้ทุกคนอาจจะทำงานกัน คนที่ดูผมหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าไม่ทำงานก็ทำไมว่างมาดูผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็สู้ๆนะครับสู้ๆในวันทำงานนะครับ ผมก็จะสู้ๆใน ทาง นี่แหละ ตุลา อีกนิดเดียว ถ้าน่าจะให้แก้มันไม่แก้ก็ นั้นใหม่6คะแนน ติดต่อค่ายนะครับใช่ครับ ต้องเจอรอบนี้ผ่านได้แล้วขอบคุณครับผมถ้าผ่านแล้วแบบฉลองเลยนะ ฉลองคือให้พี่ๆทุกคนส่งของขวัญให้ผมใช่นั่นแหละคือการฉลอง หยอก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 นะหยอกหยอกหยอก ก็ผ่านก็ผ่านอะไรไม่มีอะไรอุ้ยแบตจะหมดแล้วเออพี่ๆครับเดี๋ยวผมจะได้ลงแล้วนะครับผมก็ยังไง Have a nice day แล้วกัน Have a good day ครับผมมีความสุขมากๆนะครับกับการใช้ชีวิตในวัน นี้วันอะไรอังคารปะ รอบนี้ผ่าน <laughs> ขอบคุณครับ ผ่านอยู่แล้วโอ้โห มือสุดศักยภาพมันเกินไปแล้ว รอบแรกมันอาจจะแบบเบลอๆแบบตื่นแบบว่ากดกามไป นั่นแหละรอบนี้ผ่านชัวร์ ปวดวันพุธนะครับก็ขอให้ ครับผม วันพุธ สนุกแน่นอน ครับผมส่วนผมจะขอตัวไปสอบก่อนแล้วนะครับเพราะแบตผมจะหมดแล้ว ครับผมมาทักทายนะครับคิดถึงทุกคนนะครับอยากเจอทุกคนมาก ทุกคนอยากเจอผมไหมอยากเจอแหละอ่ะผมตอบให้เองเลย ว่าตัวสุดๆทุกคนต้องอยากเจอผมนะครับ ไว้เจอกันนะครับผมไม่ว่าจะงานไหนก็ช่างนะครับเจอกันนะครับผม บายจ้าขอให้สอบผ่าน จี let's go.